ในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมกขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุมกสงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับชัดเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน รายการที่จะมาเพิ่มเติมสาระความรู้และอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับด้านการเกษตรและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราทุกคนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ และในช่วงอาสาอัปเดตวันนี้ชัดพาคุณผู้ชมไปอัปเดตกันที่ศูนย์ชีวินทรีย์ศูนย์เพาะพันธุ์แมลง ที่จะช่วยแก้ปัญหาแมลงตัวร้ายทำลายพืช รวมไปถึงผลผลิตทางการเกษตรด้วย เป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ ช่วงอาสาอัปเดตวันนี้ค่ะ ชัดพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ศูนย์วิจัยควบคุมศัตรูพืชโดยชีวินทรีย์แห่งชาติภาคกลาง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรโสพลอุไรชื่นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์โสพลนะคะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้
ได้ครับ
ก่อนอื่นเลยขออนุญาตถามว่าที่นี่ทำอะไรกันคะ
เราชื่อว่าเป็นศูนย์วิจัย เพราะฉะนั้นหลักๆเลยเราทำงานวิจัย
ค่ะ อ่า
คำถามว่าทำงานวิจัยเกี่ยวกับอะไร
ค่ะ
ชีวินทรีย์ก็หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่เป็นประโยชน์
อ
นะครับ ดังนั้นืงานวิจัยของเราก็วิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งมีชีวิตที่เป็นประโยชน์
ม ค่ะ
เอาไปใช้อะไร เอาไปใช้ควบคุมสิ่งมีชีวิตที่เราบอกเป็นโทษ สิ่งที่เป็นโทษหนึ่งก็คือตัวแมลงที่เราบอกว่าเป็นแมลงศัตรูพืช
อ๋อ ค่ะ
หรือแม้แต่เป็นเชื้อโรคที่ก่อให้เกิดโรคกับพืช เราก็จะวิจัยหาสิ่งมีชีวิตที่เป็นประโยชน์เนี่ยและเอาไปถ่ายทอดให้สู่เกษตรกร เพื่อเกษตรกรเอาไปใช้ประโยชน์ เพราะปัจจุบันเราพูดถึงเกษตรที่มีความปลอดภัย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเกษตรลดปลอดสารเคมี ไม่ว่าเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อเราลดการใช้สารเคมี เราก็ต้องมีสิ่งที่ทดแทน หนึ่งในแนวทางที่ใช้ทดแทนนั่นก็คือการใช้ชีวินทรีย์เหล่านี้
อืม ค่ะ
นะครับ จะเห็นว่าตัวอย่างของชีวินทรีย์ที่เราศึกษาวิจัยผ่านมาด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วเอาไปใช้ประโยชน์ก็จะมีตัวอย่าง สามสี่ ตัวอย่าง ห้าหก ตัวอย่างที่ที่ที่เห็นอยู่ตรงนี้
ค่ะ วันนี้เห็นว่าอาจารย์จัดเตรียมตัวอย่างมาให้ได้ศึกษากันด้วยมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ เอาตัวแรกเลยอ่าตัวแรกเลยตอนนี้เราเรียกว่า
ค่ะ
มวลตัวห้ำหนอน นะครับ
นะคะ มวลตัวห้ำหนอนโอ๊ยชื่อยากชื่อยากค่ะ
ชื่อภาษาอังกฤษไม่ต้องไปสนใจนะฮะเอาเรียกว่ามวลตัวห้ำหนอนถามว่ามันเป็นอะไรตัวห้ำความหมายเป็นตัวห้ำมีความรู้สึกไงเวลาที่ได้ฟังคำว่าตัวห้
ห้าวอะ
ำมันห้าวมันไปห้ำหั่นมันไปฆ่านะครับเพราะฉะนั้นชื่อมวลตัวห้ำหนอนคือเป็นมวลเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่มีปากแบบคล้ายๆกับเข็ม
อา อืม
แล้วมันจะไปแทงทำให้ตัวหนอนหนอนผีเสื้อที่กินผักหนอนผีเสื้อที่กินผลไม้พวกนี้มันตาย
โอ
นี่คือสิ่งที่เป็นป้ระโยชน์ที่เราไปใช้นะครับหน้าตามันก็จะเห็นนะครับนี่ในสภาพนี้มันกำลังจะกินตัวเหยื่อของมันอยู่
อ๋อ
นะครับอันนี้คือมวลตัวห้ำหนอนสมมุติถ้าเกิดเราปลูกผักแล้วเรามีปัญหาเรื่องหนอนเราสามารถใช้ตัวนี้เข้าไปทดแทนการใช้สารเคมีได้
ค่ะ อืม
นะครับแต่ในการปลูกผักเราพบว่าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องหนอนอย่างเดียวเรามีปัญหาตัวแมลงขนาดเล็กๆที่เราอาจจะมองไม่ชัดเช่นเพลี้ยไฟ
ค่ะ อา ค่ะ
เช่นเพลี้ยอ่อนเช่นเพลี้ยแป้งเราก็บอกว่าเราใช้แมลงช้างปีกใส
ค่ะ
นะครับนี่คือตัวเต็มวัยก็คือตัวพ่อตัวแม่ของแมลงช้างปีกใสแต่ในระยะนี้เขายังไม่กินในตัวเมื่อกี้ที่ผมพูดมาพวกเพลี้ยทั้งหลายเราใช้ตัวที่เป็นตัวอ่อนแล้วเราเอาไปใช้กินแมลงพวกเหล่านั้น
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะเป็นตัวห้ามเหมือนกันแต่ปากคนละแบบกันปากนี้ก็จะกินค่อยๆกินค่อยๆกินไปหนึ่งตัวมันสามารถกินเพลี้ยไฟได้
ค่ะ อ๋อ
ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวต่อวัน
อืม
ลองคิดดูว่าเราถ้าเกิดปล่อยร้อยตัวพันตัวเราสามารถที่จะลดจำนวนศัตรูพืชตรงนั้นได้อย่างไร
โอ้
นะครับมีตัวที่กินคล้ายๆกับตัวนี้อีกก็คือตัวนี้ด้วงเต่า
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้
ตัวเล็กจิ๋วเลย
เล็กจิ๋วเลยแต่ถ้าเกิดเรามีกล้องหรือมีเครื่องมือเช่นแว่นส่องพระแว่นขยายเราก็จะเห็นได้ว่าเออเขาสามารถไปกินพวกเพลี้ยไฟตรงนั้นได้เขาสามารถไปกินพวกเพลี้ยแป้งตรงนั้นได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับถ้าเกิดเราปลูกผักรดเหมือนเดิมแล้วเรามีปัญหาของแมลงสองกลุ่มนี้เราสามารถใช้ศัตรูธรรมชาติที่เป็นชีวินทรีย์เนี่ยทั้งสามตัวนี้ก็จะครอบคลุมประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของศัตรูพืชได้
ผสมผสานกันได้ในพื้นที่
ได้
อา
ได้ครับ ยังไม่หมด
ค่ะ
อันนั้นเราเรียกตัวอะไรตัวห้ามทั้งสองแบบแต่มีเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเราเรียกอันนี้ว่าเป็นจุลินทรีย์
โอ้ค่ะ
จุลินทรีย์ก็เป็นคำว่าเป็นจุลินทรีย์ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมีทั้งที่เป็นประโยชน์และโทษเราก็วิจัยว่าไอ้ที่เป็นประโยชน์เนี่ยเอามาใช้อะไรได้บ้างก็จะพบว่ามันมีเชื้อรา
ค่ะ
นะครับเชื้อราที่ออกสปอร์ออกไอ้อะไรอะ สิ่งสืบพันธุ์ของเขา
อืม
ที่เป็นสีเขียวเราก็เรียกเชื้อราเขียวมีสปอร์ที่เป็นออกเป็นสีขาวเราก็เรียกเชื้อราขาว
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้เราก็บอกว่าใช้เชื้อราเขียวและเชื้อราขาวเนี่ยเอามากำจัดศัตรูพืชมันก็จะไปก่อให้เกิดโรคกับแมลงศัตรูพืชยกตัวอย่างตัวนี้
อื ม
นะครับเป็น ด้วงงวงมันเทศ
ค่ะ
พอปรากฏว่ามันโดนไอ้เจ้าเชื้อราเนี่ยเข้าไปทำลายมันก็จะถูกแทงถูกกินถูกดูดทรัพยากรจนสุดท้ายมันตาย อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเราใช้จุลินทรีย์อันนี้คือตัวอย่างของ
อืม ค่ะ
ของอะไรครับของด้วง
ค่ะ
ด้วงที่เห็นตัวนี้
อ๋อ
หน้าตานี้เลยเนี่ยกลัวนะกลัวไหมครับไม่กลัวจับได้
ไม่ไม่กลัวค่ะ
อ่าไม่กลัวจับได้
อายังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ครับตัวนี้
อา
นะครับตัวนี้มันเป็นตัวศัตรูพืชหลักที่เป็นศัตรูพืชของพวกอ้อยนะครับอ้อยมันจะอยู่ใต้ดิน
ค่ะ
ดังนั้นเวลาที่เราจะกำจัดลำบากเราก็บอกว่าเราใช้เชื้อราที่เราได้มาจากในการเก็บจากในในแปลงแล้วเรามาศึกษาวิธีการเพาะพันธุ์เพิ่มเติมแล้วดูว่าวิธีการใช้ยังไงแล้วเราเอากลับไปใช้ควบคุมตัวนี้ได้พอมันตายมันก็จะมีลักษณะแห้งลักษณะแบบนี้
อืม อืม ทำให้เขาป่วย เพราะเขาตัวใหญ่เนาะ
ถูกต้อง
แมลงตัวเล็ก ๆ คือทำอะไรเขาไม่ได้
ใช่ครับ
อ๋อ ดื้อนะเนี่ยเราเนี่ย
นะครับอันนี้อันนี้คือตัวอย่างของศัตรูธรรมชาติที่เราเอามาใช้ประโยชน์เป็นการศึกษาวิจัยนอกจากศึกษาวิจัยแล้วเอาไปใช้แล้วเราก็บอกว่าวิธีการที่จะเอาไปใช้ใช้แบบไหนแล้วก็จะพัฒนาจนถึงว่าเอาไปใช้ได้อย่างง่าย
ค่ะ อืม ค่ะ
จะเอามีการขนส่งมีการแพ็กเกจเอาไปอยู่ในบรรจุ หีบห่อแบบไหนลักษณะแบบไหนื
อ ม
นะครับอันนี้คือตัวอย่างของแมลงช้างอันนี้คือตัวอย่างของแมลงช้างที่เราเอาไปใช้นะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์บอกว่ามันคืออะไรเอาไปใช้อะไรได้บ้างแล้วสามารถใช้ควบคุมด้วยอัตราเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือตัวอย่างของของบรรจุภัณฑ์ที่เราเอาไว้สำหรับมวลตัวห้ำหนอน
อืม
นะครับหลักๆคร่าวๆก็โดยประมาณนี้นอกจากศึกษาวิจัยแล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับสิ่งที่ตามมาของเราก็คือว่าเราถ่ายทอดนะครับในตัวโครงการวิจัยเราก็จะมีการถ่ายทอดไปสู่ไหนไปสู่ปลายน้ำให้ตัวเกษตรกร
ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวเกษตรกรก็จะรู้ว่าเออมันมีประโยชน์นะจะเอาไปใช้ยังไงยังขาดอะไรครับขาดการผลิต
ค่ะ
นะครับขาดการผลิตแรกๆเราก็จะให้การสนับสนุนว่าเออต้องการใช้ต้องการใช้คราวนี้เราไม่สามารถที่จะให้การสนับสนุนตลอดไปได้สิ่งที่ต้องการก็คือตัวกลางน้ำกลางน้ำที่ตามมาก็คือผู้ผลิต
อืม
ในอนาคตเราก็มีการอบรมให้ความรู้ว่าในการจะผลิตผลิตอย่างไรไม่ว่าจะเป็นมวลตัวห้ามหนอนไม่ว่าจะเป็นแมลงช้างปีกใสหรือด้วงเต่าตัวห้ามตรงนี้นะครับถ้ากลางน้ำสามารถรับความรู้นี้ไปได้แล้วไปพัฒนาต่อได้นั่นก็คือแนวทางที่เขาสามารถใช้ประกอบเป็นอาชีพในอนาคตได้
ค่ะ เนาะต่อยอดนะคะ เพิ่มมูลค่าได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจ ถ้าเกิดว่าเป็นอยู่ในส่วนของทั้งปลายน้ำแล้วก็กลางน้ำ สามารถเข้ามารับข้อมูลได้ยังไงบ้างคะ?
นะครับ ศูนย์วิจัยควบคุมศัตรูพืชโดยชีวินทรีย์แห่งชาติภาคกลางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์โสภณมาก ๆ นะคะ ที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ดื้อนะเนี่ย ต้องโดนกำจัดนะเนี่ย ส่วนช่วงหน้าค่ะ ชัดพาคุณผู้ชมไป on tour การวิเคราะห์แมลงค่ะ ทั้งแมลงตัวดีและแมลงตัวร้าย จะแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ไปชมพร้อมๆกันช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าแมลงตัวไหนเป็นแมลงตัวดี และตัวไหนเป็นแมลงตัวร้าย วันนี้ชัดพาไป on tour เพื่อเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ เจอตัวนักวิจัยคนเก่งของเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่พันธิพาลีทหารหรือว่าพี่เมย์นะคะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าที่นี่เองเนี่ยมีเกษตรกรที่สนใจเข้ามาขอแมลงที่มีประโยชน์เนี่ยกลับไปเพาะเลี้ยง
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะเพาะเลี้ยงเนี่ยค่ะ เราก็จะพามาดูว่าตัวเนี้ยเพาะเลี้ยงยังไง อย่างเช่นมวลตัวห้ามหนอนชนิดเนี้ยค่ะเขาจะกินหนอนเป็นอาหาร
ค่ะ
เราก็จะมีอาหารอยู่สองชนิด
อืม
ซึ่งเป็นหนอนหนอนนกกับหนอนไหมค่ะ ให้ดูวิธีการเลี้ยงมันง่ายมากค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง
อืมอืม
แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูหนอนนกตัวแรกค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้คือหนอนนก เวลาเราใช้เพาะเลี้ยงเนี่ยค่ะ
อืม
เราก็จะใช้เป็นอาหารไก่แบบนี้ค่ะ
อืม แค่นี้เลยใส่ไว้ในถาดแบบนี้ก็โตได้แล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า
พอเป็น พอเป็นดักแด้เนี่ยค่ะ มันจะตัวนิ่มกว่าหนอน เราก็จะคัดเลือกระยะเนี้ยค่ะ ไปให้เป็นอาหารของมวลนะคะ
อืม อันนั้นยุบยับมากเลยค่ะ
ค่ะ
สีดำนั่นตัวอะไรคะ
อันนี้เป็นตัวเต็มวัยของตัวนี้ค่ะ พอเขาเข้าดักแด้ออกจากดักแด้เสร็จก็จะเป็นตัวนี้ที่เราเลี้ยงไว้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะวางไข่ในนี้ค่ะ
อ้อ อืม
แล้วเราก็เอาหนอนมาเลี้ยงวนแบบนี้ค่ะ
ใช้ระยะเวลานานไหมคะกว่าจะเป็นตัวสีดำแบบนั้นวางไข่ได้
ประมาณเดือนกว่าค่ะ
อ๋อ ก็ไม่นานมาก
ค่ะ
อ่าแล้วมีตัวไหนอีกคะที่แบบน่าสนใจเกษตรกรมาขอบ่อยๆเลย
เป็นหนอนไหมค่ะ ตัวนี้
ค่ะ
หนอนไหมจะเลี้ยงง่ายเลี้ยงด้วยใบหม่อนค่ะ
อืม อุ๊ย ตัวนี้จะร่วงอ่า
<chuckles>
เต็มเลยอ่ะ อย่างนี้ก็คือเราเพาะขึ้นมาเองด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่อันนี้จะยากนิดนึงต้องปลูกหม่อน
อ๋อ ต้องมีความรู้เรื่องการปลูก
<chuckles>
ต้นหม่อนด้วยนะคะอ่าทีนี้เนี่ยขั้นตอนในการติดต่อเข้ามาขอรับ
ค่ะ ก็ติดต่อได้ทางศูนย์วิจัยควบคุมศัตรูพืชโดยชีวินทรีย์แห่งชาตินะคะ แฟนเพจก็ชื่อศูนย์นี้เลยค่ะ หรือก็เข้ามาติดต่อได้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนได้ค่ะ
ค่ะ สามารถเข้ามาขอรับความรู้กันได้นะคะ ทั้งในส่วนของคนที่สนใจเพาะเลี้ยงแมลง
ค่ะ
และในส่วนของเกษตรกรเองนะคะ ที่มีพืชผักอยากจะดูแลนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่เมย์มากๆนะคะ ที่มาให้ข้อมูลขอบคุณค่ะ พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ห้องปฏิบัติการแมงมุมและศัตรูธรรมชาติ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะคะ อยู่กับอาจารย์ดอกเตอร์พัชนีวิชิตพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
กับเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ วันนี้เป็นเรื่องราวของแมงมุมที่ไม่น่าเชื่อว่ามีประโยชน์กับพื้นที่การเกษตรด้วย ยังไงคะอาจารย์อยากจะขอให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็แมงมุมเนี่ยตาม อ่า ชีววิทยาของมันเนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นพวกที่กินสัตว์อื่นเป็นอาหารอย่างเดียวเลยนะคะ
อืมค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าให้เราเรียกชื่อให้มันคลุมๆกันก็คือว่าตัวห้ำ เอ่อนึกถึงเสือที่ห้ำกวางใช่ไหมคะแมงมุมก็จะห้ำแมลงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คราวนี้แมงมุมเนี่ยมีความสำคัญต่อ อ่า เกษตรกรยังไง ก็คือว่าพอมันกินสัตว์อื่นเป็นอาหาร อ่า สิ่งที่เกษตรกรรู้สึกว่าเป็นศัตรูของเขามากที่สุดก็คือพวกศัตรูพืชใช่ไหมคะคราวนี้ศัตรูพืชเนี่ยก็จะถูกกินด้วยแมงมุมนั่นเองค่ะ
ค่ะ อื
ก็เลยจัดว่าเป็น
ม
มีความสำคัญตรงนี้อะค่ะ
อ๋อแล้วอย่างงี้เกษตรกรถ้าอยากมีแมงมุมเนี่ยโอ้โฮรู้อย่างงี้แล้วดีเลยอยากให้มาช่วยกำจัดศัตรูพืชทำยังไงคะให้พื้นที่นั้นน่ะมีแมงมุมเยอะ
อืม ก็จริงๆแล้วเนี่ยแมงมุมเนี่ยเราสามารถพบได้ในหลายๆพื้นที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ที่เป็นแบบแห้งแล้งหรือว่าที่ที่มีความชุ่มชื้นมากๆอะไรอย่างนี้หรือรวมทั้งในบ้านเรือนของเราทุกๆคนอาจจะรู้จักแมงมุมกันนะคะ
อืมค่ะ
แต่หลายคนนี่หวาดกลัวกันมากเลย
ค่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่าแมงมุมจะมีพิษ แต่จริงๆแล้วการที่แมงมุมมีพิษเนี่ยก็คือเพื่อที่จะมา เอ่อ จับสัตว์ที่เป็นเหยื่อของมันเป็นอาหารรวมทั้งศัตรูพืชด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เราจะทำไงให้แมงมุมมีเยอะในพื้นที่เกษตรใช่ไหมคะ ก็คือว่าเราต้องรู้จักนิสัยของมันว่ามันชอบอะไรใช่ไหมคะ
อ๋อ
บาง บางชนิดเนี่ยชอบที่แบบที่ชื้นๆ
อ
บางชนิดเขาก็ชอบที่จะต้องสร้างใยเพื่อที่จะสร้างใยเพื่อดักจับแมลงเป็นอาหารใช่ไหมคะ
ืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องสร้างแหล่งที่อยู่อาศัยที่มันเหมาะสมตรงนี้นะคะ
อืม
อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกแมงมุมที่ชอบชักใยนะ
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าเกิดเราเดินแบบเดินในสวนหรืออะไรอย่างงี้เห็นอุ๊ยปะหน้าใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบเจอใช่
ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเราสามารถ อ่า หาอุปกรณ์อะไรที่สามารถสร้างโครงสร้างให้มันชักใยได้ ก็จะช่วยทำให้พื้นที่เนี่ยมี อ่า แมงมุมเยอะขึ้นนะคะอืม
ทีนี้อาจารย์มีตัวอย่างของแมงมุมอยู่ตรงนี้แต่ว่าโอ้โฮมีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันมากเลยแต่ละตัวแตกต่างกันยังไงบ้างคะอาจารย์ตรงนี้ที่เราเห็น
อืม ก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกเกริ่นไปสักครู่นะคะถ้าเกิดเป็นแมงมุมที่แบบหากินตามพื้นเนี่ยในชื่อที่อาจจะรู้จักกันก็คือแมงมุมสุนัขป่า
ค่ะ
อ่า พวกนี้จะแบบวิ่งไล่ล่าตามพื้นดิน
อ๋อ
แล้วก็มัน มันจะมีคล้ายๆเหมือนเส้น อ่า ให้ความรู้สึกอะไรเงี้ย มา มารับความรู้สึก ดังนั้นพวกนี้เนี่ยขามันก็จะเป็นขาที่แบบวิ่งง่ายๆอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ไต่ไปเรื่อยๆ อ่า วิ่งตามพื้นแล้วก็สามารถตะครุบจับเหยื่อได้นะคะ
ค่ะ
บางตัวก็อาจจะตัวโตหน่อยนะคะ
อืม
อ่า นะคะ แต่ว่า อ่า อันนี้จะเป็นอีก อีกชนิดหนึ่งนะคะแต่ก็รู้สึกจะเป็นพวกไล่ตามพื้นเหมือนกัน
ค่ะ
แต่พอดีอาจารย์
อ๋อ
อ่า อ่า ส่วนชนิดนี้นะคะ อันนี้จะเป็นพวกแมงมุมที่ชักใยนะคะ
อ๋อ
ชอบอยู่ตามใย
ค่ะ
อ่า แล้วก็มันก็จะกางใยแล้วก็ดักจับเหยื่อที่บินมาที่ใยแล้วก็ม้วนๆๆจับกินเป็นอาหารได้
โอ้ สังเกตได้ว่าปลายขาเขาจะแหลมๆเล็กๆเอาไว้ทอใย
ใช่แล้วก็มีมีคล้ายๆเหมือนคลอหรือว่าเขี้ยว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เล็บ เออ กรงเล็บไว้ ไว้ชัก ชักใยได้ดีด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อ่า แล้วเมื่อกี้นอกเหนือจากที่แบบเอากรง เอาไอ้ เอากล่องอะไรที่วางไว้ใน ในพื้นที่แล้วเนี่ย อีกวิธีหนึ่งที่จะเพิ่มให้แมงมุมเข้าไปอยู่ในสวนของเขามากขึ้น ก็คือว่าหญ้าเยอะอะไรอย่างนี้ อย่าตัดเตียนมากเกินไป
อ๋อค่ะ
<laughs> นะคะก็คือให้มันมีความสูงระดับหนึ่ง คือให้มีพื้นที่ที่ให้เขาสามารถสร้างใยได้เหมือนงานวิจัยของลูกศิษย์อาจารย์ครั้งหนึ่งนะคะ เขาก็ดูความสูงระดับความสูงของหญ้าที่อยู่ข้างๆแปลงนา ว่าถ้าเกิดตัดสั้นเตียนแค่สองเซนกับสิบห้าเซนเนี่ยต่างกันยังไง
ค่ะ
นะคะ ก็พบว่าถ้าเกิดตัดสูงแค่สิบ เอ่อ สองเซนเนี่ยจะพบแมงมุมน้อย เอ่อจำนวนชนิดที่พบน้อย
อ๋อสั้นไป อา
น้อยกว่า เพราะว่าแหล่งที่อยู่อาศัยมันไม่ support แมงมุมบางชนิด
ค่ะ
นะคะ แต่บางชนิดเนี่ยเขา เขาต้องการแหล่งที่อยู่อาศัยที่หลากหลายนะคะ อืม ขอฝากอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะๆ
ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยอาจารย์ ได้รับทุนวิจัยที่จะศึกษาความหลากหลายของแมงมุมในพื้นที่เกษตรกร แล้วก็อาจารย์ก็อยากจะเอาองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยไปเผยแพร่ให้กับ ทั้งโรงเรียนแล้วก็ทั้งเกษตรกร ถ้าเกิดโรงเรียนไหนหรือว่าชุมชนไหนที่สนใจอยากจะมีความรู้ตรงนี้
ค่ะ
อยากรู้ว่าหน้าตาแมงมุมที่เป็นประโยชน์เนี้ยเป็นยังไงก็ติดต่อมาได้ที่คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะคะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยทีมวิจัยก็ยังศึกษาศัตรูธรรมชาติอื่นๆด้วยนะคะทั้งตัวห้ามตัวเบียนือื่นๆด้วย
อ ม
เราสามารถไปให้ความรู้ตรงนี้เพิ่มเติมพร้อมกันได้เลยค่ะ
โอ้โฮ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับข้อมูลในวันนี้เป็นประโยชน์มากๆ ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ช่วงหน้าห้ามพลาดเคล็ดลับดีๆในช่วงเกษตรพาทำค่ะ คุณผู้ชมกำลังตามหาปุ๋ยอินทรีย์กันอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าใช่วันนี้ฉันจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้วิธีการทำปุ๋ยจากมูลไส้เดือนในช่วงเกษตรพาทำค่ะ ช่วงเกษตรพาทำวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของปุ๋ยมีชีวิตค่ะอ่ะ น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ชัดไม่ได้เป็นคนมาบอกเล่าเรื่องราวนี้เองนะคะ แต่ว่าได้รับเกียรติจากอาจารย์ดอกเตอร์วานิดาสืบสายพรหมค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันคืออะไรคะ ปุ๋ยมีชีวิต มีชีวิตได้ไงคะอาจารย์
ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราจะหมายถึงในเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนนะคะที่เป็นการใช้ประโยชน์จากการเลี้ยงไส้เดือนร่วมกับการใช้มูลสัตว์ที่มีอยู่ในฟาร์มปศุสัตว์เพื่อทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีชีวิตได้นะคะ
อ๋อ อาค่ะ อยากรู้วิธีการกันแล้วว่าทำยังไงเลี้ยงไส้เดือนมีขั้นตอนยังไงกันบ้างนะคะ ถึงกลายมาเป็นปุ๋ยที่มีชีวิตงั้นเดี๋ยวจะขออนุญาตให้สาธิตให้ดูเลยนะคะ
ค่ะ ถ้าในกรณีที่เราเริ่มเลี้ยงไส้เดือนนะคะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีให้ก็คือในเรื่องของภาชนะที่ใช้สำหรับการเลี้ยงไส้เดือนนะคะซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นพวกกระมังหรือถังที่มีอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้นะคะแล้วเราก็จะทำการผสม
ค่ะ ค่ะ
ในทั่วๆไปของการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเราจะเรียกมันว่า bedding นะคะก็จะประกอบไปด้วยมูลสัตว์นะคะแล้วก็ขุยมะพร้าวเดี๋ยวให้น้องเขาลองทำให้ดูนะคะว่าเราจะผสมกันยังไงซึ่งมูลสัตว์อันนี้ก็จะเป็นมูลสัตว์ที่ผ่านกระบวนการ
อืม ค่ะ
แช่น้ำมาในระดับหนึ่งและมีการแช่เปลี่ยืนน้ำอยู่ตลอดเวลาประมาณ
อ ม
สามถึงสี่ วันนะคะขึ้นอยู่กับชนิดของมูลสัตว์
ค่ะ
แต่ถ้าในโดยทั่วๆไปที่เขาแนะนำหรือนิยมกันก็จะเป็นในเรื่องของมูลวัวนม
อ๋อ
นะคะซึ่งจะค่อนข้างหาได้ง่ายแล้วก็กลิ่นเนี่ยจะรบกวนได้น้อยแล้วก็
อ
มันสามารถที่จะใช้เหมาะกับสำหรับการเลี้ยงไส้เดือนแต่ว่ามูลสัตว์อื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะคะอย่างในกรณีนี้เนี่ยน้องเขาก็จะใส่มูลสัตว์ลงไปเนี่ยหนึ่งส่วนนะคะแล้วก็ขุยมะพร้าวเนี่ยหนึ่งส่วนนะคะโดยปริมาตรเราจะไม่ใช้การชั่งน้ำหนักเพราะว่าถ้าใช้การชั่งน้ำหนักเนี่ยมันจะทำให้ได้ขุยมะพร้าวที่เยอะเกินกว่าความจำเป็นมากเกินไป
ืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ ว่าขุยมะพร้าวเบากว่าใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะและจากที่เราทำการวิจัยมาแล้วเนี่ยเราก็พบว่าถ้าเราใส่มากเกินไปกว่านี้เนี่ยคุณภาพของปุ๋ยมันก็จะไม่ดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเจริญเติบโตของไส้เดือนเนี่ยก็จะแบบว่าเจริญเติบโตได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะดังนั้นก็คือตรงนี้เราสามารถใส่ขุยมะพร้าวได้หนึ่งส่วนมูลสัตว์หนึ่งส่วนถ้าเราจะใส่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราสามารถใส่มูลสัตว์เพิ่มขึ้นได้อาจจะเป็นถึง
อืม ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ก็คือเลี้ยงในมูลสัตว์
โอเค
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยได้
อ๋อ
นะคะ
เมื่อสักครู่ได้ยินอาจารย์พูดถึงเรื่องของสายพันธุ์
ค่ะ
เป็นสายพันธุ์ไส้เดือนเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
ไส้เดือนโดยทั่วๆไปอะค่ะมันจะมีอยู่ประมาณสัก สี่พัน กว่าสายพันธุ์ที่มีอยู่ทั่วโลกเลยนะคะแต่ว่ามันจะมีเป็นบางกลุ่มบางจำพวกเท่านั้นที่สามารถเอามาใช้ในกรณีที่เอามากินขยะหรือว่าเอามาผลิตปุ๋ยที่มีประโยชน์ให้กับเราได้นะคะถ้าในบ้านเราเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสัก
โอ้ ค่ะ
ห้าถึงหกสายพันธุ์นะคะแต่ว่าถ้าที่นิยมในท้องตลาดบ้านเราตอนนี้เลยเนี่ยก็จะมีอยู่สามสายพันธุ์ใหญ่ๆนะคะอย่างตอนนี้เรามีอยู่ข้างหน้าให้ดูเนี่ยก็สักสามสายพันธุ์ดูเหมือนนอนนิ่งๆนะคะไม่ไม่ค่อยนี่จะต้องคุยนิดนึง
ค่ะ อ๋อ
ไม่แน่ใจว่า พิธีกรจะกลัวหรือเปล่านะคะอย่างตัวนี้ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ที่ตัวใหญ่นะคะจะเป็นกลุ่มสายพันธุ์ที่ตัวใหญ่ก็คือเขาจะเรียกมันว่า African Night นะคะ
อ
ก็จะค่อนข้างตัวใหืญ่นิดนึงก็จะเห็นว่า
ม
จะค่อนข้างหยิบได้ง่ายนะคะแล้วก็หาตัวได้ง่ายนะคะ
อีกสองอันอย่างอันนี้อันนี้น่าจะเป็น อันนี้จะเป็น blue worm ค่ะไส้เดือน blue worm blue worm เนี่ยมีรายงานการพบว่าเป็นไส้เดือนพื้นถิ่นของบ้านเราด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
อ่าแล้วก็ลักษณะพิเศษของไส้เดือนกลุ่มนี้ก็คือเขาจะมีสารบางอย่างที่ขับออกมาจากร่างกายแล้วเนี่ยมีกลิ่นที่หอม
อืม
มีลักษณะของกลิ่นที่หอมเหมือนดอกเอ่อ ดอกโมกดอกแก้วอะไรประมาณนั้น
อู้ตัวนี้มีกลิ่นไหมคะ
อ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะก็คือจะต้องเอาเขาขึ้นมาแล้วก็ทำให้เขาเหมือนเครียดสักเล็กน้อยก็คือหยิบเขาขึ้นมาแล้วก็ แกล้งเขาสักเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวพยายามเอาเศษ bedding ออกให้หมดก่อน นะคะ
อืมคล้ายๆแบบเหมือนสมุนไพรด้วยผสมกลิ่นดอกไม้อ่อนๆอา
อ่าใช่ค่ะ บางคนจะมองว่ามันเหมือนพวกดอกส้มอ่าตระกูลส้มโออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะคล้ายๆอย่างนั้นนะคะซึ่งอันนี้เป็นไส้เดือนที่
อาค่ะ
อ่ามันมีอยู่ตามบ้านเรานะคะอ่าแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ในเชิงของการเป็นอาหารได้อย่างช่วงที่ กุ้งเคฟิชดังๆอะค่ะตัวนี้เนี่ยราคาขึ้นไปถึงกิโลละ
ค่ะ
สองถึงสามพัน บาท
โอ้
ตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมคะจะแตกต่างกันกับ เอ เอฟ อย่างชัดเจนเอ
ค่ะตัวนี้เล็กจิ๋วเลย
เอฟ อ่า เอ เอฟ จะค่อนข้างใหญ่ตัวนี้จะค่อนข้างเล็กนะคะเนี่ยจะแตกต่างกันนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะตัวนี้จะเป็น tiger นะคะก็คือ หางจะเห็นได้ชัดเจนว่าหางจะมีสีเหลืองๆเห็นไหมคะ
อา
อ่าจะเห็นได้ชัดเจนตัวจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยอ้วนหน่อยแต่ว่าจะสั้นๆแล้วก็เห็นได้ชัดเจนว่าหางเนี่ยจะสีเหลือง
ค่ะ
อ่านะคะมีลายเหมือนเสือแหละว่างั้นเถอะชื่อเขาถึงได้ชื่อว่าเป็น tiger นะคะบางคนก็จะเรียกว่า
อ๋อ
Euro tiger อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะคล้ายๆกันซึ่งกลุ่มพวกนี้ค่ะจะเป็นไส้เดือนที่สามารถกินอยู่แล้วก็ทำกิจกรรมในบริเวณที่มีขยะอินทรีย์ได้ซึ่งในในความหมายตรงนี้เราก็หมายถึงพวกมูลสัตว์เขาจะกินแล้วเขาก็จะเปลี่ยนพวกมูลสัตว์ที่เราให้เขาเนี่ยนะคะแล้วก็สุดท้ายออกมามันก็จะได้ออกมาเป็นปุ๋ย
อ๋อ
ที่เป็นลักษณะแบบนี้ตรงนี้เราสามารถที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ
ค่ะ อืม ระยะเวลาล่ะคะอาจารย์นานไหมคะกว่าที่เราจะได้ออกมาเบ็ดเสร็จเป็นปุ๋ยแบบนี้
จริงๆแล้วไส้เดือนนะคะเขากินแล้วเขาก็ขับถ่ายทุกวันเพียงแต่ว่าด้วยขนาดที่มันเล็กนะคะมันก็เลยทำให้เราอาจจะยังไม่สามารถรวบรวมเป็นปริมาณได้เยอะๆดังนั้นเนี่ยถ้าโดยปกติตามคำแนะนำของเราหรือเวลาที่เราแนะนำให้ประชาชนทั่วไปเลี้ยงเราก็จะบอกว่ากะละมังแบบนี้หรือว่าหนึ่งรอบของการเลี้ยงเนี่ยให้อยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน เพราะเนื่องจากว่าถ้าในกรณีที่ไส้เดือนกินไม่หมดด้วยเนี่ย
ค่ะ
พวกมูลสัตว์หรือว่าสารอินทรีย์ที่เราใส่ลงไปมันก็จะถูกหมักในลักษณะที่ใกล้เคียงกันกับกระบวนการทำปุ๋ยหมัก อ่ะมันก็จะสามารถที่เอาไปใช้ประโยชน์แล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับต้นพืชได้นะคะก็ประมาณนั้นแต่ว่า
ค่ะ
คนที่เลี้ยงเนี่ยสามารถที่จะอยากใจร้อนอยากใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถจะใช้วิธีการปาดด้านหน้าบริเวณที่เราเลี้ยงไส้เดือนเนี้ยแล้วก็เอาปุ๋ยพวกนี้ที่ไม่มีตัวไส้เดือนเนี้ยไปใส่ก็ได้
อ๋อ
นะคะอ่ะอย่างนี้น้องเขาเตรียม
อ๋อ
bedding เสร็จแล้วนะคะจะสังเกตดูว่าลักษณะก็จะเป็นเหมือนแบบมูลสัตว์นะคะแล้วก็มีขุยมะพร้าวที่เห็นได้ชัดเจนอยู่ข้างในนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะค่อนข้างแตกต่างกันกับ
ใช
ปุ๋ย่ที่ที่แบบเหมือนสำเร็จแล้วใกล้จะสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เราก็สามารถที่จะปล่อยตัวไส้เดือนลงไปได้นะคะวิธีการ
ค่ะ
test ในเรื่องของการที่เราต้องการความชื้นประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็จะใช้วิธีการกำนะคะเอา bedding ขึ้นมาแล้วก็กำนะคะถ้ากำแล้วกำแบบเบามือแล้วมีน้ำไหลออกตามร่องมือไหลแบบย้อยเยิ้มเลยแสดงว่าความชื้นนั้นเยอะเกินไปแล้วนะคะแต่ถ้ากำแล้วแบมือออกแล้วก็ก้อน bedding คงรูปคงตัวอารมณ์คล้ายๆเหมือนขนมขี้หนูที่เราเคยทานตอนเด็กๆไม่แน่ใจนึกออกไหมอ่ะนะคะอ่ะอย่างเงี้ยเราก็ถือว่ามันพอใช้ได้แล้วแต่ถ้ากำแล้วปล่อยมือออกแล้วมันแตกร่วนเลยเนี่ยนะคะแสดงว่าความชื้นน้อยไปต้องใส่ความชื้นให้เขาอีกนิดนึงนะคะถ้าเราทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็เอาตัวไส้เดือนปล่อยลงไปดูได้นะคะเดี๋ยวจะให้น้องเขาปล่อยให้ดูคว่ำเลยก็ได้ค่ะน้องเมย์อ่ะนะคะไส้เดือนเนี่ยเขาก็จะค่อยๆมุดลงไปเนื่องจากว่าไส้เดือนเนี่ยตัวเขาเนี่ยจะมีเซลล์ที่ไวต่อแสงสว่างนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งแสงอาทิตย์หรือว่าแสงไฟนะคะเขาก็จะไม่ค่อยชอบ
อืม ค่ะ อ๋ อ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเขาจะพยายามมุดลงไปอยู่ข้างล่างอยู่เสมอ
อื
นะคะเพื่อที่ว่าเขาก็จะหนีลงไปข้างล่างด้วยแล้วก็ถึงเวลาเขาก็จะเดี๋ยวเขาจะกินพวกนี้ให้เรา
ม อื
ไปเรื่อยๆนะคะ
ม
ถ้าอยากเห็นว่าเขาลงไหมก็ลองอาจจะลองเขี่ยหรือเปิดออกเพื่อให้เขาให้เขาสัมผัสแสงมากขึ้นจะเห็นว่าเขาจะค่อยๆลงนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเตรียม
ค่ะ
bedding แล้วเนี่ยแล้วไส้เดือนไม่ยอมลงวิ่งแบบทั่วไปอยู่เนี่ยนะคะแสดงว่า bedding หรือว่ามูลสัตว์ที่เราเอามาใช้เนี่ยอาจจะมีปัญหา
ค่ะ
เนาะอาจจะแบบว่ามีความร้อนมากเกินไปหรือว่ามีแก๊สที่เป็นอันตรายกับการอยู่หรือการดำรงชีวิตของเขานะคะเขาก็จะไม่ชอบเขาก็จะพยายามที่จะหนี
ค่ะ
อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะเราก็จะเห็นว่าไส้เดือนเนี่ยจะค่อยๆมุดลงไป
ส่วนใหญ่แล้วก็คือปุ๋ยแบบนี้เนี่ยค่ะ ที่ไส้เดือนเขาเข้าไปอยู่อาศัยเรียบร้อยแล้ว ระยะเวลา สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันได้เรียบร้อยแล้ว ส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรเขาเอาไปใช้ในพื้นที่ที่เพาะปลูกอะไรบ้างคะอาจารย์ที่พบเห็นได้บ่อยๆ
ต้องเข้าใจก่อนว่าโดยคุณสมบัติของตัวปุ๋ยพวกนี้เนี่ยจะมีปริมาณไนโตรเจนจะค่อนข้างเยอะและโดดเด่นมากเป็นพิเศษซึ่งไนโตรเจนเนี่ยนะคะก็เป็นธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการอยู่แล้วนะคะซึ่งไนโตรเจนเนี่ยได้มาจากกระบวนการที่ไส้เดือนกินอาหารแล้วก็ย่อยแล้วก็ขับถ่ายด้วยมันก็เลยทำให้มีปริมาณที่ค่อนข้างสูงขึ้น
ค่ะ
พืชที่เอาไปใช้ได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชที่เน้นใบเป็นหลักจะดีนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าพืชกับไม้ผลหรือไม้ดอกใช้ไม่ได้เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกช่วงเวลาให้มันเหมาะสมอ่าอย่างเช่นถ้าเป็นพวกพืชที่เป็นผลไม้เราอาจจะเป็นช่วงที่เขาตัดแต่งกิ่งฟื้นฟูลำต้นเพื่อที่ให้ต้นไม้เนี่ยสามารถที่จะดูดซับอาหารได้เยอะๆแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีๆอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนลงไปเพื่อที่ให้เขาบำรุงดินแล้วก็ให้พืชเนี่ยได้ธาตุอาหารที่เยอะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ทันใจ
อืม ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเกษตรกรที่มีความเข้าใจในเรื่องของความรู้หรือมีความเข้าใจในเรื่องของการใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ร่วมด้วยเนี่ยอาจจะมีการใช้ร่วมกันถ้าต้องการในเชิงของการตอบสนองของ
ผลผลิตค่ะ
ผลผลิตอ่าที่เยอะๆนะคะ อันนั้นอาจจะต้องมีการใช้ร่วมกัน
ค่ะ
แต่ถ้าแบบนี้ส่วนใหญ่เลยเนี่ยกลุ่มเกษตรกรที่ใช้เยอะๆเลยก็จะเป็นพวก ผักส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นเยอะนะคะ แล้วก็เน้นไปในกลุ่มของพวกคนที่อยู่อาศัยตามบ้านเรือนในเมืองสังคมเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีนะคะที่จะใช้เยอะๆค่ะ
ในส่วนตรงนี้เนี่ยคนทั่วไปหรือว่าเกษตรกรสามารถเข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าเข้ามาศึกษาหรือว่ามีหลักสูตรอะไรที่เปิดให้เข้ามาดูได้ไหมคะ
อ่ามีค่ะ ก็คือสามารถติดต่อมาโดยตรงได้เลยที่ภาควิชาได้เลยนะคะ ก็คือภาควิชาสัตวบาลคณะเกษตรกำแพงแสน ก็ติดต่อมาได้ แล้วก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ แล้วก็ถ้าในส่วนของการเรียนการสอนเราก็มีอยู่ หรือว่าในเรื่องของการอบรมเนี่ยนะคะ เราก็จะมีการจัดอบรมให้กับทางสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมของมหาวิทยาลัยอยู่เสมอๆค่ะ อันนี้อาจจะต้องติดตามข่าวบนเว็บไซต์ หรือว่าการกระจายข่าวของทางสำนักส่งเสริมค่ะ
ได้ค่ะ วันนี้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆเลย ขอบพระคุณมากๆนะคะ อาจารย์ขอบคุณค่ะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการได้ย้อนหลังทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตามที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอนี้ค่ะ และกลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ทางช่อง ห้า เอช ดี แห่งนี้ วันนี้ชัดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ